พรุ่งนี้มาอีกไหมคะคนลอยหรือว่าวันหลัง
มาครับ
พรุ่งนี้ก็จะมาอีกนะคะ
ถ้าน้องมาก็มาครับผม
อ๋อ
มีคนเจเขาคนเจ
<laughs>
ก็กระเทือนครับ
เยี่ยวรัด
คนเจขับรถ
ฉี่รัดขาตัวเองนะคะ วันนี้ไม่หลงแม่นะคะวันนี้
มีโทรศัพท์อยู่
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่หมองทำอะไร
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
เป็นตรงนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พาน้องน้ำมนต์นะคะ มาเที่ยวที่ ทุ่งนานะคะ
ที่ประธานแล้ว
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนนะคะ
เฮียรู้
อยู่ใต้ร่มไม้นะคะ น้องน้ำมนต์รู้สึก ตื่นเต้นมากเลยค่ะตื่นเต้นกับ สถานที่ตรงนี้นะคะ คือนางได้ เล่นได้กินแล้วก็ได้ตามใจนางนะคะ นางชอบมาก ชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ
บอกให้มากระติ้ง
นี่ค่ะ ชอบเป็นพิเศษเลย หมูอ้วนของเรานะคะ เมื่อเช้านี้วิ่งเลยค่ะวิ่งอย่างมีความสุข
น้ำได้บ่อยู่ ได้เอาคู่มาก็อีก สามได้นะครับ
มันขึ้นมาเนี่ย ให้อยู่ตั้งหน้าห้อง
นางได้เล่นอย่างมีความสุขได้หยอกล้อกับแม่นะคะ
น้ำสาง
คือตอนนี้น้ำมนต์มีความสุขมากเลยค่ะ
ออกไปนะ
นี่คือสิ่งที่น้ำมนต์
น้ำกับ
รอคอยมานาน <laughs> รอคอยได้ออกเที่ยวกับแม่แบบนี้นะคะ น้ำมนต์บอกว่ามีความสุขหลายหลายเลย มีความสุขหลายมากๆเลย พรุ่งนี้หนูก็จะมาอีกนะคะ ใบหูพัดไปพัดมาอย่างมีความสุข ส่วนคุณแม่ก็ได้กิน กิ่งไม้ได้กินสิ่งธรรมชาติได้อยู่กับธรรมชาติแม่น้ำหวานก็รู้สึกคลายเครียดมากเลยค่ะ
มีคนได้
น้ำมนต์ก็มีความสุขเป็นพิเศษเลยค่ะ
คุณมาคนเอาสิ ที่แทงโมเข้าหมด
เจ้าอ้วนของเรานะคะ
แล้วบอกว่าเรื่อง ต้มไก่มาขึ้น เทียบ
โตเป็นสาวแล้วนะคะ
บักขามเปียกเนาะให้มันช่องเนาะ
มอมแมมเล่นดินนะคะมอมแมมเลย เดี๋ยวกลับไปจากนี่นะคะไปบ้านก็ต้องไปอาบน้ำให้นะคะ
แล้วเลย
อาบน้ำให้กินน้ำ
ช่องมันต้มแอร์ต้มจืด
ไอ้หวานเนี่ยใครยิงกินหรือยิงกิน
บักขามหวานไม่ดีบักขาม เราจะสิบักขามเป็นให้เหี่ยวบักหน้าดีดี
ไปกลับบ้านมาแล้วมีกลับแล้วนี่ จะไปอยู่ไปงาน
จักไม่รู้กินนะคะก็นางก็กินแบบนี้นะคะ
กลับ ไปมิสระหรือไม่ให้ยังอยู่ไหน ไปทำอะไร ไม่เห็นที่ บ้านนะ
อย่างมีความสุขเลยค่ะ
เดี๋ยวกลับต้องทำให้ครับ กลับพร้อมกันอีก ที่
ถ้าเรามีต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะคะมีอาหารแบบนี้แล้วก็จะ
ที่ยังสมัครอยู่ที่ทุ่ง
มาผูกทุกวันนะคะ เดี๋ยวอีกสักไม่ถึงชั่วโมงแล้วก็จะพาน้องกลับบ้านนะคะ พาน้องน้ำมนต์กลับบ้าน
มาลองแจ็คกันนะ
อ้วนปึ๊กเลยค่ะแม่แม่ อ้วนปึ๊กเลย ความสุขเขาเลยนะคะนี่คือสิ่งมีความสุขเขามากเลย
นะ
เห็นน้ำมนต์มีความสุขแม่ควานก็ดีใจนะคะจะได้คลายเครียดนะคะจะได้ออกกำลังกายด้วย
ว่า
ได้เจอ
ไม่รับปากเลย
สิ่งรอบ
แต่ที่
มาให้พี่ก๊อฟ
สิ่งข้างหน้านะคะเจอสิ่งใหม่ๆ
พ่อแต่ใคร ถ่ายคลิปอะไรพ่อถ่ายคลิปอะไร พ่อเลย
เป็นด้วย
เล่นไปเล่นมาก็หลับเลย
มันบอกว่าติดโควิด
หน้าตีตูดมากเลยอ้วน เอ้าทำไมล้มไปเลยลูก แกล้งแม่แม่ใช่ไหมนี่
เขาบอกว่า พี่ปุ๋ยว่าพี่
อยู่ดีๆก็นอนลงล้มไปเลย มีความสุขหลายเล่นไปเล่นมาก็จะหลับแล้วค่ะ
อีกล้วยมันมักกระดิ่งกับอีเกี่ยว พี่ปุ๋ย
อ้วนเริ่มชินสถานที่แล้วนะคะ วันนี้ไม่หลงแม่นะคะวันนี้ไม่มีแม่ให้หลงค่ะ <laughs> ตอนนั้นมีแม่หลงนะคะ วันนี้ไม่มีแม่หลงค่ะ แม่น้ำหวานเห็นกล้วยอยู่ข้างหน้านะคะ
ไม่เก่าครับ
โอ้โห
ชอบมากเลยพุ่มไม้ตรงนั้นนะลูก อุ๊ย อย่าเข้าไปนะมน มันจะเข้าไปอะค่ะ ออกมาเร็ว พ่อเอาหญ้ามาให้แล้วลูก กินหญ้ากับพ่อนี่
มาเนี่ย
โอ้แม่น้ำหวานคำใหญ่เลยไม่แบ่งให้ลูกเลยเหรอคะ คุณนาย
มันนี่คือว่าดื้อวะมึง
วันนี้ทำไมไม่ดื้อสงสัยอยากมาอีก
เกี่ยงกับเขาเมา
เพราะความว่าทำไมวันนี้ไม่สน
อยากไปโรงพยาบาล ผูกโซ่ดิ ถ้าไม่ผูกโซ่นะ
ปุ้ยดูเนื้อหนังมังสาอ้วนนะคะแม่แม่ <laughs> จะไปอะไรลูกจะกินอะไร ดีใจไหมคะได้มานอกสถานที่บ้างอะลูก ฮะ ดีใจใช่ไหมคะ ได้มาอยู่ที่ร่มด้วยเนาะลูกเนาะหน้าตามอมแมมจังเลย
ลงกลับแล้วเด้อ กลับแล้ว ครับ
แม่น้ำหวานเล่นดินฝุ่นตลบเลยค่ะ
เอฟเฟกต์นะครับผม
เอฟเฟกต์ แสดงเอฟเฟกต์แล้วค่ะตอนนี้โอ้ย ภาพยิ่งมัวอยู่ยิ่งเอาดินใส่เนาะ
อยู่ลงทางมาคอยมีดินหลิน
โอ้แม่หวาน แม่หวานหิวกล้วยค่ะ เอาดินใส่ตัวเองกับลูกแล้วนั่น ภาพมัวปันหมอกเลยทีนี้
พูดดิ
เดี๋ยวเราก็จะได้พาน้องกลับบ้านนะคะ พาเด็กอ้วนของเรากลับบ้านอ้วนอยากกลับบ้านแล้วใช่ไหมลูก หน้าตาเหมือนอยากกลับบ้านแล้วสงสัยง่วงแล้ว สงสัยคิดถึงบ้านแล้ว สงสัยอ้วนคิดถึงบ้านแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
โอ้ยแม่น้ำหวานก็หุ่นปันหุ่นเชิดเลย
เออ เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เออไม่น้อยไม่ค่อยกัดเลย
นี่ค่ะ
เออ
มีความสุขมากเลยค่ะเด็กอ้วน
เนี่ยเลยอาบน้ำมากัดเลย
โอ้สะใจเลยลูก อาบน้ำกับแม่ค่ะที่ทุ่งนาอัน
เห็นปะ
กว้างใหญ่ไพศาล นี่คือเป็นวิถีชีวิตธรรมชาติบ้านเราบ้านนาเราเนาะ เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ แต่ช่วงนี้อาหารก็จะหายากหน่อย มันหน้าแล้ง
ละโอ้เปียก
มอมแมมเลย
มาแมวพวกวันมาแมว
มอมแมมเลย
ได้ครับ ผม เอาอีกหน่อย สามไม่เลย เออ สามารถใช้หัวมันมองเออนี่ นั่นละ
แม่น้ำหวานทำไมเหมือนหุ่นเชิดเลย
มีแห้ง
นิ่ง
เดินได้
นิ่งคือพระอินทร์พระปูนแท้ลูกน้ำหวานแม่
นี่มองหัวนี่ อาดบ่
ตอนนี้นะคะ ก็จะถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ น้ำมนต์เดินไวมากเลยค่ะแม่แม่ เดินไวมากเลย อึบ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 